ต่อมานะครับก็มีผู้ทำการทดลองซึ่งพิสูจน์ แนวความคิดของไอน์สไตน์ที่บอกว่าโฟตอนเนี่ยนอกจากจะส่งพลังงานเป็นก้อนแล้วยังส่งโมเมนตัมเป็นก้อนอีกด้วยนะครับ ผลตรงนั้นเนี่ย ผู้ที่พิสูจน์ตรงนั้นเนี่ยนะครับคือ นักฟิสิกส์ที่ชื่อว่าคอมตัน นะครับ สิ่งที่คอมตันทำคือการทดลอง ศึกษาการกระเจิงของรังสี X นะครับซึ่งก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ย่านความยาวคลื่นหนึ่งนะครับ โดยให้มันไปกระเจิงกับอิเล็กตรอนที่อยู่ในแท่งกราไฟต์ นะครับก็คืออยู่ที่เป้าตรงนี้ ให้รังสี X วิ่งเข้าไปกระเจิง นะครับ ซึ่งผลที่ พบที่ แตกต่างจากฟิสิกส์แบบเดิมก็คือเขาพบว่า รังสี X ที่กระเจิงออกมาเนี่ยนะครับ จะมีค่าความยาวคลื่น แตกต่าง จากความยาวคลื่นของรังสีตกกระทบ ก็คือจะมีค่าความยาวคลื่น เพิ่มขึ้น นะครับ หรือมีความถี่ลดลงนะมีความยาวคลื่นเพิ่มขึ้นหรือมีความถี่ลดลง กับ เมื่อเทียบกับ ไอ้ที่เข้ามาตกกระทบก็คือถ้าเข้ามาตกกระทบนะฮะด้วยความยาวคลื่นแลมด้าตรงนี้นะครับเมื่อกระเจิงออกไปแล้ว นะ พบว่าความยาวคลื่นเปลี่ยนไปซึ่งอันนี้ขัดแย้งกับ ฟิสิกส์แบบเดิมนะฟิสิกส์แบบเดิมบอกว่าการกระเจิงของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย ความยาวคลื่นที่กระเจิงจะมีค่าเหมือนเดิม อย่างเช่นการกระเจิงของแสงจากไอน้ำหรือจากฝุ่นละอองในอากาศเนี่ย ถ้าเราส่องแสงสีแดงเข้าไปแสงที่กระเจิงออกมาก็จะเป็นแสงสีแดงนะครับส่องแสงสีน้ำเงินเข้าไปแสงที่กระเจิงออกมาก็จะเป็นแสงสีน้ำเงินคือมีความยาวคลื่นเท่าเดิม แต่จากการทดลองตรงนี้เนี่ยชี้เห็นว่าความยาวคลื่นจะเปลี่ยนหรือความยาวคลื่นจะเพิ่มขึ้น ทีนี้ จะอธิบายตรงนี้ได้ยังไง คอมตันใช้ วิธีอธิบายโดย ใช้ทฤษฎีหรือสมมติฐานของไอน์สไตน์ที่บอกว่า 1. คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่วิ่งมาเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นคลื่นแต่มันมาเป็นก้อนซึ่งเราเรียกว่าโฟตอน นะครับ และ การกระเจิงของ โฟตอน การกระเจิงของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าซึ่งในที่นี้ก็คือรังสี X เนี่ย กับอิเล็กตรอนเนี่ย อธิบายได้ว่าเป็นเหมือนการชนระหว่างอนุภาค โฟตอนกับอิเล็กตรอน นะครับ ซึ่งในการชนนั้น ถ้าเราจำได้ตอนที่เรียนฟิสิกส์หนึ่งหลักการสำคัญในการชนก็คือมีการถ่ายเทโมเมนตัมโมเมนตัมก่อนชนเท่ากับโมเมนตัมหลังชนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันจะมีการถ่ายเทโมเมนตัมระหว่างการชนอันนั้น นะครับ คอมตันอธิบายการกระเจิงในรูปของการชนระหว่างอนุภาคไม่ได้เป็นการกระเจิงของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า นะครับ ก็เหมือนอย่างในรูปนี้นะครับ โฟตอนวิ่งมาเป็นก้อน มาชนกับ อิเล็กตรอน อิเล็กตรอนเคลื่อนที่ไปทางหนึ่ง โฟตอนเคลื่อนที่มาทางหนึ่งนะครับ เกิดการชนเกิดขึ้น ทีนี้ ถ้าเราจะอธิบายในรูปของการชนเราต้องรู้โมเมนตัม สิ่งที่คอมตันทำก็คือ อธิบายโดยใช้ สมมติฐานของไอน์สไตน์ก็คือ P มีค่าเท่ากับ S ส่วนแลมดาอธิบายในรูปของ โมเมนตัมของโฟตอนนะครับ ซึ่งจากการคำนวณ เราพบว่า เราสามารถคำนวณค่าความยาวคลื่นที่เปลี่ยนแปลงไป นะครับ เราสามารถคำนวณค่าความยาวคลื่นที่เปลี่ยนแปลงไปของ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาได้ตามสมการนี้ ในที่นี้เราจะไม่พิสูจน์นะครับว่าสมการนี้มาได้ไง เพราะว่ามันต้องใช้ทฤษฎีสัมพัทธภาพ ซึ่งเราไม่ได้เรียนในที่นี้ แต่ในรูปนี้เดี๋ยวต้องขอเปลี่ยนสัญลักษณ์นิดนึงนะครับ มุมตรงนี้จะต้องเป็นมุมฟรี นะพอดีสัญลักษณ์ไม่ตรงกันนะมุมตรงนี้จะต้องเป็นมุมฟรี มุมตัวนี้เป็นมุม ซีตานะครับ แต่มุมซีตาเราไม่ได้สนใจในที่นี้ เราสนใจมุมฟรี ก็คือความยาวคลื่นที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ จะมีค่าขึ้นอยู่กับ ค่า h คือค่าคงตัวของพลังค์ ค่า m คือมวลของอิเล็กตรอน ค่า c ความเร็วแสง และก็มุมฟรีที่เกิดการกระเจิง เพราะฉะนั้นเมื่อมุมฟรีถ้าเราดูการกระเจิงที่มุมต่างกันเนี่ย เราก็จะได้ความยาวคลื่นของแสงที่กระเจิงออกมาต่างกัน นะครับ ซึ่งถามว่าอันนี้อธิบายได้ยังไง ก็อธิบายได้ไม่ยาก เพราะว่า ถ้ามุมกระเจิงต่างกันก็เทียบกับการชนของอนุภาคเนี่ย ที่มุมต่างกันโมเมนตัมที่มันแลกเปลี่ยนกันก็จะไม่เท่ากันใช่ไหมครับ ค่าโมเมนตัมที่โฟตอน ได้รับมาก็จะขึ้นอยู่กับมุมที่มันกระเจิงมาด้วย ซึ่งเมื่อโมเมนตัม เปลี่ยนไป จากความสัมพันธ์ของ สมมติฐานของไอน์สไตน์ใช่ไหมครับ ความยาวคลื่นก็จะเปลี่ยนไปด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้คือคำอธิบายว่าทำไม ความยาวคลื่นของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่กระเจิงออกมาจึงเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่ามีการถ่ายเทโมเมนตัมระหว่างการชนใช่ไหมครับ ทำให้โมเมนตัมของโฟตอนเปลี่ยนไป เมื่อโมเมนตัมเปลี่ยนความยาวคลื่นก็เปลี่ยนนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตัวนี้สามารถอธิบายได้ด้วยกฎด้วยสูตรของคอมตัน นะครับ จุดที่น่าสนใจก็คือค่าเดลต้าแลมดาในที่นี้เนี่ยไม่ขึ้นอยู่กับความยาวคลื่นที่วิ่งมาตกกระทบ นะเดลต้าแลมดาเนี่ยไม่ขึ้นอยู่กับค่าความยาวคลื่นของแสงที่วิ่งมาตกกระทบ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นรังสี X หรือว่าแสงในย่านที่ตามองเห็นเนี่ยก็จะมีค่าเดลต้าแลมดาเท่ากัน แต่การที่เราไม่สังเกตเห็นการเปลี่ยนความยาวคลื่นในแสงในย่านที่ตามองเห็น เพราะว่า เมื่อเทียบกับความยาวคลื่นในแสงที่ย่านที่ตามองเห็นแล้วเนี่ยนะครับ ค่าเดลต้าแลมดาจะมีค่าน้อยมาก เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นน้อยมากจนเราสังเกตไม่ได้ไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าไปเทียบกับความยาวคลื่นในย่านรังสี X ค่าเดลต้าแลมดาจะมีค่ามากพอที่จะสังเกตเห็นได้ เมื่อเทียบกับรังสี X นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงสังเกตเห็นปรากฏการณ์นี้ได้อย่างชัดเจน ในกรณีของการกระเจิงของรังสี X นะครับ